เจ๊ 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 เอ๊ะ อ้าว เข้ามาซะแล้ว ไม่หลับไม่นอนเจ๊เจ๊ เจ๊ โอ้ย แล้วทำไมตดล่ะ
ใช่ อ้ำ
ไลออนหรือเปล่าลูก ไลออน สิงโตจ้า ไหนไหนไหนอะไรอะไร อันนั้นอะไรแบบว่าอะไร เรียกว่าอะไรวะ ดาว อ้าวลูกงงแล้วอะไรอะไร
ไลออน
อ๋อ นั่นไลออนนะจ๊ะ แม่ไม่ใช่
แต่
อะไร
Star.
ดาวเหรอ?